สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 20 นะคะ 20 มีนาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทาง เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 17 กันนะคะว่า มากี่คู่ตารางมาหรือตัวเจาะแอดมานะคะ สำหรับผลที่ออกนะคะก็คือ 100704 นะคะ มาดูตารางกัน 0 1 แอดมานะคะ 0 มาตัวที่แอดให้ระวังนะคะสำหรับ 0 เนาะ สำหรับท่านที่ได้ฟังคลิปนะคะว่าแอดระวังให้ระวัง 0 นะคะ ก็เลยเพิ่มมาเหมือนเดิมนะคะสำหรับ 0 แล้วก็ 7 นะคะ 7 มาเนาะ 1 มา 0 มา 2 ตัว 7 มา 0 มา แล้วก็ 4 มา เท่ากับ มาทั้ง 6 ตัวนะคะ พี่ๆจ๋าเท่ากับมาทั้ง 6 ตัวเลยนะคะ ทีนี้แอดให้เด่นวิ่งรูดที่ 5 กับ 1 วิ่งรูดที่ 5 ไม่มา 1 มานะคะ 1 มา ล่างของ 6 ตัวนะคะ ล่างของ 6 ตัว 10 ตรงๆ ตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็คือ ทางสปป.ลาวเนาะ แล้วก็ทางไทยเราบางพื้นที่นะคะ พี่ๆจ๋า ล่างของ 4 ตัวก็คือ 07 นะคะ 07 ก็มาในตารางนะคะ พี่ๆจ๋ามาในตารางเนาะ ตัวที่แอดเจาะไม่มีนะคะ ส่วนบนนะคะ 704 7 มา 0 มา 4 มานะคะ ตารางมา 3 ตัวเลยนะคะ พี่ๆจ๋า สำหรับท่านที่จับในตารางก็จะได้เนาะ เพราะว่าพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเหมือนกันแจ้งแอดเนาะ บอกว่าแอดบอกว่าให้ระวัง 0 ได้นะคะ ได้ 4004 นะคะ ได้ 3 ตัวด้วยซ้ำนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ บางทีก็แอดก็จับให้ไม่เข้าแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ แต่แอดก็มาเนาะ มาตัวเน้นในล่างของ 6 ตัวนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ พี่ๆจ๋าแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุด แอดเองไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบเอาเนาะ ถ้าแนวทางหลายตัวก็ เปรียบเทียบกัน หลายๆ แอดมินดูแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋ามาดูกันนะคะสำหรับ ตารางตัวเด่นของเรางวดประจำวันที่ 10 แต่แอดได้ข่าวมานะคะว่าจะมีการเลื่อนออกแอดก็ยังไม่แน่ใจไม่แน่ชัดนะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใคร แน่ รู้แบบ อันนี้แล้วก็บอกแอดด้วยเด้อเนี่ยแอดให้ดูนะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้เนาะ จริงไม่จริงก็แจ้งแอดด้วยเนาะพี่ๆจ๋า จะได้ ทำแนวทางออกมาทันนะคะ มาก่อนไปรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่ๆจ๋า ตามกันต่อเนาะตารางตัวเด่นของเรานะคะ ในรอบนี้นะคะตัวเด่นของแอดเนาะเด่นตารางนะคะแอดก็จะมี1 8 9นะคะ9หรือ6 7 4 5นำในตารางนี้ไปจับก็ได้เนาะพี่ๆจ๋า ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเนาะบางทีแอดจับให้ไม่เข้าพี่ๆอาจจะจับเข้าก็ได้นะคะ สำหรับตัว ให้วิ่งให้รูดเนาะ แอดให้วิ่งรูดที่9นะคะวิ่งรูดที่9กับ5ถ้าบ่มา9กับ5กับเบิ่งในตารางเด้อพี่น้องจ๋าส่วนตัวเน้นแอดเดี๋ยวไปเน้นให้ในกลุ่มนะคะ สำหรับ9มาดูกัน9ก็จะมี91นะคะ94 96 98นะคะ สำหรับเด่นที่5สำหรับเด่นที่5แอดก็จะมี51 54 56 58นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้างเนาะ สำหรับชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี81 87 17นะคะแล้วก็74นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ3ตัวเดี๋ยวแอดไปจับให้ในกลุ่มเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับ9นะคะ9ที่แอดเน้นนะคะก็จะมี 91 นะคะ 98 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกันนะคะ พี่ๆอย่าลืมกลับหัวเนาะแต่ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเด่นที่ 5 นะคะ เด่นที่ 5 แอดเน้นไปที่ 51 แล้วก็ 56 นะคะเป็น 59 ด้วยนะคะสำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่ 81 74มาเดี๋ยวแอดเขียนกลับหัวไว้ให้นะคะเพื่อป้องกันการลืมด้วยเนาะ91กับเป็น 61น้ำเด้อพี่น้องจ๋าไม่ชอบ 91 ก็กลับหัวเป็น 61 นะคะ 68 59 เนาะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแต่ถ้าใช้96 ถ้าใครชอบก็ตามได้นะคะ96 ด้วย 96 แอดก็เขียนให้แล้วแอดยังจะไปใส่ 96 ให้พี่น้องอีกเนาะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ